ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับการรีวิวการ์ดจอนะฮะเพราะว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะไม่มีการ์ดจอรุ่นไหนเปิดตัวมาใหม่สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นการ์ดจอรุ่นเก่าที่เปิดตัวสักพักแล้วเหมือนกันนะครับก็คือ GeForce GTX 1660 Super นะครับแต่ว่าทาง GALAX เขาก็เพิ่งส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับอันนี้จะเป็น EX แบบ White Edition หรือว่าการ์ดจอสีขาวนั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
คือปกติแล้วเนี่ยการ์ดจอส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นโทนสีดำหรือว่าแบบสีเทาๆ เน้นการตกแต่งด้วยไฟ RGB อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าการ์ดสีขาวเนี่ยสมัยก่อนมันจะมีอยู่รุ่นเดียวเลยก็คือ GALAX HOF หรือว่า Hall of Fame นั่นเอง แต่มันเป็นการ์ดแบบระดับแบบโคตรโคตร high-end นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคามันก็จะสูงนะครับ แต่ตอนนี้ ไอ้พวกการ์ดโทนสีขาวเนี่ยทาง GALAX เขาเอามาใส่ในตระกูล EX ซึ่งเป็นการ์ดแบบ segment ระดับทั่วๆไปแล้ว อย่างเช่นตัวนี้เลย คนที่ตกแต่งเคสสีขาวน่าจะชอบในงบประมาณที่ไม่มากเท่าไหร่ ราคาค่าตัวนะครับก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าเป็นราคากลางที่เหมาะสมแล้วสำหรับตัว GTX 1660 Super นะฮะ อันนี้ก็เป็นราคาจากมือหนึ่งหน้าร้านชั้นนำนะ ถ้ามือ 2 ก็แน่นอนว่าถูกกว่านี้นะครับ โดยที่ความแรงของตัว 160 Super เนี่ยมันก็จะอยู่ใต้ 160 Ti อยู่เล็กน้อยเล็กแบบเล็กน้อยประมาณ 2-3%เท่านั้นนะครับ แต่ว่า งบประมาณ 8,000 กว่าบาทคุณก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเพิ่มไปที่ประมาณหมื่นต้นๆ คุณอาจจะอยากได้ RTX 2060 เพื่อไปเล่น Ray Tracing เปิด DLSS อะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ ตามงบประมาณของคุณ แต่สำหรับการ์ด GTX เนี่ย มันจะไม่มีฟีเจอร์ที่เป็น Real Time Ray Tracing หรือว่า DLSS ให้มานะครับ บางคนมองว่าไม่จำเป็นตัวนี้ก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะ หน้าตาตัวการ์ดกันบ้างนะครับ ตัวนี้ความยาวที่ประมาณ 23 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอขนาด mid size ไม่ใช่ full size นะครับ พวก full size จะอยู่ที่ประมาณ 26 แต่ว่าอันนี้คุณยังคงสามารถใส่เคสพวก ATX หรือว่า MATX ได้อย่างสบายๆ แม้กระทั่งเวลาคุณมีหม้อน้ำติดตั้งอยู่ด้านหน้าเคส ความยาวแบบนี้ก็น่าจะประมาณเหลือเฟืออยู่นะฮะ ต่อมานะครับดีไซน์หลักๆเขาเนี่ยโดยรวมมันก็เป็นพลาสติกนะฮะ โดยเฉพาะไอ้บริเวณฝาครอบด้านหน้าเป็นพลาสติกที่ออกมาด้านๆนิดนึงนะครับ ถ้าคุณสังเกตเนี่ยมันจะมี texture ที่มันเป็นแบบขัดเสี้ยนคล้ายๆกับพวก brush อลูมิเนียมแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ โดยรวมแล้วก็ดูเนี้ยบดูสวยงามดีนะครับ พัดลม 2 ตัวตรงนี้ใบพัดสีขาวเช่นเดียวกัน ซึ่งขนาดตัวพัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9 เซนติเมตรหรือว่า 90 มิลลิเมตรนะครับสำหรับ PC case อาจจะไม่ใหญ่แต่สำหรับการ์ดจอนี้ก็เป็นพัดลมที่เรียกว่าใหญ่พอตัวแล้วนะ ด้านข้างนะครับจะเห็นว่าการกินพื้นที่ของตัวการ์ดเนี่ยมัน 2 สล็อตแบบเพียวๆเลยนะครับไม่มียื่นเกินออกมาแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณติดตั้งในเคสเนี่ยเว้นไว้ 3 สล็อตก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการหายใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นเลยนะฮะบริเวณนี้มี heat pipe โผล่ออกมา 1 เส้นนะครับแล้วก็มีพื้นที่การรับพลังงานของ PCI Express เนี่ย8 pin นะฮะ1หัวนะครับการ์ดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าให้ไฟแบบเสียบ 8 pin มาแล้วนะครับด้านข้างตรงนี้โลโก้ GALAX จะมีไฟ LED ส่องสว่างออกมาสวยงามนะฮะในขณะที่ GeForce GTX ตรงนี้มันจะไม่ได้มีไฟอะไรติดขึ้นมา Backplate นะครับอันนี้จะเห็นว่าเป็น Backplate โลหะนะฮะเพิ่มความสวยงามแล้วก็ ทำให้ตัวการ์ดเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าการ์ดตัวนี้มันจะไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ backplate ในการค้ำแต่ว่าเขาให้มาก็ทำให้ตัวการ์ดเนี่ยมันดูดีดูมีราคามากขึ้นนะครับในขณะที่มีการเจาะร่องมาเพื่อระบายความร้อนเหมือนเดิมแต่ว่าตรงบริเวณหลัง GPU อันเนี้ยมันจะไม่ได้มีให้มานะส่วน I/O ด้านหลังนะครับก็ตามยุคสมัยของการ์ดที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะก็คือมี DVI 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง แล้วก็ DisplayPort อีก 1 ช่องครับ การแกะ sink ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าหัวน็อตเนี่ยไม่ได้มีสติกเกอร์วอยแปะมาแต่ว่าสติกเกอร์วอยมันไปอยู่ตรงนี้แทนนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าคุณจะไปโดนหรือว่าไปทำให้ประกันมันขาดจากการแกะ sink นะครับอ่ะเปิดมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ฝั่ง PCB นะครับคุณจะเห็นว่ามันก็มีพื้นที่ว่างของเม็ดแรมที่ไม่ได้ใส่มา 2 ตัวนะครับแล้วก็เม็ดแรมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการแปะ Thermal Conductivity Pad มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอีก 2 ตัวตรงนี้ดูว่างๆเพราะว่ามันไปอยู่บริเวณฝั่ง Heatsink นะครับซิลิโคนทามาปานกลางนะไม่ได้หนาหรือว่าไม่ได้บางจนเกินไปนะครับภาคจ่ายไฟตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ก็ มีอันนึงที่ Thermal Conductivity Pad ขาดไปติดอยู่กับบริเวณฝั่งของตัว Heatsink นะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าเขาก็มีการระบายความร้อนให้ภาคจ่ายไฟเหมือนกันนะครับที่ผมติดนิดนึงเลยก็คือตรงช่องเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง ไม่ได้ใส่ไอตัวโช้คมาให้แล้วก็ MOSFET ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว PCB เนี่ยมันรองรับเฟสไฟได้มากกว่านี้อีก1เฟสแต่เขาไม่ได้ใส่มาแต่ว่าไอตัว connectivity pad เนี่ยดันยาวมาปิดอย่างนี้ซะอย่างนั้นนะ ส่วนฝั่ง Heatsink นะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้เป็นทองแดงแบบชัดๆนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นว่าบริเวณล้อมรอบของเขาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้ไอตัว thermal pad ของเม็ดแรมเนี่ยมาระบายความร้อนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะระบายความร้อนทั้งในส่วนของตัว GPU และก็ตัวของ Memory นะครับ ตัวฟินเองจะเห็นว่ามีความห่างอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็เพราะว่าพัดลมเนี่ยจะได้สามารถเป่าลมลอดออกมาเพื่อระบายความร้อนให้บริเวณแผง PCB ได้เป็นอย่างดีนะครับ Heat Pipe ลากมา 2 เส้นตรงนี้ ฝั่งนี้ห่างแต่ว่าฝั่งนี้จะเห็นว่าค่อนข้างจะแคบนะครับเรียกได้ว่าปิดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตรงบริเวณเนี้ยมันเป็นที่อยู่ของไอตัวโช้คเมื่อกี้นะครับมี Thermal Conductivity Pad แปะอยู่ 1 อันส่วนที่เหลือมันก็จะวางอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็อันนี้จะระบายความร้อนให้ MOSFET แล้วก็ภาคจ่ายไฟ Voltage Regulator Module อะไรทั้งหลายก็ว่ากันไป ก่อนจะไปดูผลการทดสอบนะครับ ขอ พูดกันเรื่องสเปคที่ผมใช้ test ทั้งหมดก่อนนะครับ อันแรกเลยนะ CPU เป็น Intel Core i9 9900KS นะครับ เหตุผลที่ผมยังไม่เปลี่ยนไปใช้ Gen 10 ก็เป็นเพราะว่าไอ้การ์ดจอทั้งหมดทั้งมวลที่ผม test มาเนี่ย ผมใช้ Gen 9 เป็นหลักนะครับ เดี๋ยว RTX 3000 Series ออกมา ผมอาจจะเปลี่ยนไปใช้ Gen 10 ก็ได้ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ส่วน Mainboard Maximus Formula นะครับ แล้วก็ RAM G-Skill Trident Z RGB Bus 3608 GB 2 แถว เป็น 16 GB ฮะ เปิด GPU Z ขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ชื่อก็ขึ้นถูกต้องเป็น GeForce GTX 1660 Super TU 116 นะครับ โดยที่ Sub Vendor เนี่ยจะเป็น NVIDIA นะครับ ปกติการ์ด GALAX เนี่ยเขาก็ใช้ Sub Vendor เป็น NVIDIA กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในต่างประเทศเขาจะมีขายชื่อเป็น KFA2 ในประเทศไทยแล้วก็บางโซนขายเป็น GALAX นะครับเขาก็เลยไว้แบบกลางๆก็คือ NVIDIA นั่นเองนะฮะ ต่อมามาดู Shader หรือ CUDA Core มีมาที่ 1,408 หน่วยนะครับ แล้วก็ RAM ตัวนี้จะเป็น GDDR6 จากทาง Samsung ขนาด6 GB clock ที่ 1530 แล้วก็ Boost ที่ 1830 ส่วน Mem จะอยู่ที่ 1750 ครับ เริ่มคะแนนที่ 3D Mark Time Spy นะครับทำได้ที่ 6,440 อันนี้เป็นการทดสอบแบบ DX12 นะฮะ ต่อมา Fire Strike Extreme นะครับ เป็นการทดสอบ DX11 แบบ 2K นะทำคะแนนที่ 7,253 แล้วก็ Fire Strike ธรรมดาเป็น Full HD ที่ 15,000 กับอีก 1 คะแนนครับ ลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ เกมแรกที่ลองเลยก็คือ Shadow of the Tomb Raider นะครับ อันนี้ผมปรับไว้ที่สูงสุดก็คือ Highest แต่ว่าจะไม่มี DXR ไม่มี DLSS เพราะว่าการ์ดตัวนี้มันเป็น 1660 นะครับ เป็น GTX ไม่ใช่ RTX นะครับ Full HD ทำเฟรมได้ประมาณ 80 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆนะครับ แต่พอปรับเป็น 4K ก็จะเห็นว่าเฟรมตกลงไปที่ 26 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าปรับสุด detail ต่างๆ เนี่ย 4K อาจจะยังเล่นได้ก็ได้ แต่ผมก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะสำหรับพวกการ์ด segment แบบนี้เนาะ ต่อมานะครับเป็นเกม Red Dead Redemption 2 นะครับ อันนี้ผมก็ปรับสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ กินสเปคทั้ง CPU Memory การ์ดจอ และ Storage เลยนะครับ แต่ว่า Test Bed ของผมนี่ก็น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับ Full HD เนี่ยทำไปที่ประมาณ 44 เฟรมนะครับ แล้วก็ 4K ประมาณ 22.3 เฟรมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากได้เฟรมสวยมากกว่านี้ในส่วนของ Full HD ปรับลงมาหน่อยเป็นในช่วงของ Medium จะดีกว่านะครับ เกมต่อมานะครับเป็น Far Cry New Dawn นะครับ ไม่ใช่เกมใหม่ แต่ว่า Benchmark แม่น คุม Object คุม Event อะไรต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยเอามาใช้กันบ่อยๆไง อย่างนี้นะฮะ Full HD 89 เฟรมนะครับ แล้วก็ 4K 36 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้ปรับสุดที่ Ultra Steam VR Performance Test นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นว่าฝั่งขวาสุดเลยนะครับ Ready คะแนน 10.8 เต็ม 11 และกราฟ Very High มี drop ลงมาบ้างกับเฟรม test รวม 1,937 ก็เล่น VR ได้ดีครับ ต่อกันที่อุณหภูมิบ้างนะครับ ช่วง idle ของการ์ดตัวนี้ถ้าไม่มีโหลดไม่ได้มีอุณหภูมิการทำงานอะไรมากมายนะครับ ก็จะเห็นว่าพัดลมหรือว่า fan speed นั้นอยู่ที่ 0%ก็คือพัดลมไม่หมุนนะครับ นั้นทำให้ GPU temp อยู่ประมาณ 44 แต่อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เราดูในช่วง full load อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ full load แล้วอยู่ประมาณ 76 องศาเซลเซียส เอาตรงมันก็ไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะ แต่ว่ารอบพัดลมมันก็ไม่ได้สูงนะครับ 42% 1,400 กว่ารอบยังไม่ได้ยิน ถ้าคุณอยากให้อุณหภูมิมันเย็นกว่านี้นะครับ คุณก็อาจจะปรับรอบพัดลมเพิ่มขึ้นไปกว่านี้ก็ได้ ปิดท้ายด้วยการบริโภคพลังงานนะครับ ตัวนี้ในช่วง Idle ทั้ง System เราเนี่ยอยู่ประมาณ 54-55 วัตต์นะครับ ช่วง Full Load เฉพาะการ์ดจอนะ จะขึ้นไปประมาณ 220 วัตต์ ก็ถือว่าเป็นการ์ด 1 ตัวที่ประหยัดพลังงานมาก งบประมาณของการ์ดตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะครับก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ต้องการจะตกแต่งเคสในธีมสีขาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยการ์ดจอที่มันเป็นแบบสีขาวล้วนๆอย่างเงี้ยก็มีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำมากกว่าเนาะประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณเล่นเกม Full HD ปรับสุดตัวนี้ทำได้หมดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มี DXR ไม่มี DLSS นะ แล้วก็ต่อมานะครับ การเล่น 2K ทำได้อาจจะปรับกลางๆไปถึงสูง 4K GTX 1660 Super ผมยังไม่แนะนำนะครับ ควรจะมอง RTX 2070 ขึ้นไปอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ก็ว่ากันด้วยงบประมาณแหละเนาะ งบประมาณ 8,000 กว่าๆก็อาจจะหวังอะไรสูงระดับนั้นไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ 8,000 กว่าบาทเนี่ยเป็นราคามือหนึ่งนะครับ ถ้าคุณหามือ 2 ก็อาจจะถูกกว่านี้ หรือถ้าคุณมีงบ 8,000 กว่าบาทรับมือ 2 ได้ อาจจะได้ GPU ตัวที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ ลองหาดูได้ทั่วๆไปในฟอรัม OverclockZone นะครับ การคูณอุณหภูมิตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ผมมองว่ามันยังอยู่ในฝั่งที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันก็ร้อนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณปรับรอบพัดลมให้มันสูงขึ้นหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าการคูณอุณหภูมิตัวนี้ยังคงสามารถทำได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการทดสอบที่ผมทำมาเนี่ยยังไม่ได้ overclock แต่อย่างใดนะ